ทุกคน เราอยากรู้ว่าโกโก้อะชงในน้ำธรรมดาได้ไหม <laughs> เราพูดดังไม่ได้ แค่นี้ก่อน เอากันนิดหน่อยหน่อยก่อน เอานิดนิดหน่อยหน่อยก่อนเนาะ เราอยากรู้ เฮ้ย ละลาย ทุกคน ไม่เป็นก้อน ละลาย เสร็จปิ เดี๋ยวจะมากินกาแฟกินโกโก้ กินโกโก้ กินโกโก้น้ำธรรมดาทุกคน ไปสองเด้อ เสร็จเพราะว่าเราไม่มีน้ำร้อน <laughs> ทุกคน ละลาย ละลาย มหัศจรรย์หันกรันยอมาก ไม่เสียรสชาติ อร่อย ฟินอีกแล้ว อร่อย <sighs> จัดไป ไม่มีน้ำร้อน ปิยสมาก็กินโกโก้ได้นะคะ